สวัสดีปีใหม่ค่ะทุกคนค่ะ วันนี้นะคะพวกเรานะคะมารวมตัวกันที่บ้านป้าเดียนานะคะ มาจัดงานเขาดาวนะคะ ส่งท้ายปีเก่าที่บ้านคุณป้านะคะ นี่นะคะ วันนี้ก็ไม่ได้มาเยอะนะคะ ก็มีแจร่าแล้วก็ครอบครัวของวานนะคะ แล้วก็ครอบครัวของลุงมาเทล วันนี้มาประมาณ 12 คนค่ะ นี่ค่ะ แจมม่าไม่ได้มาค่ะ แจมม่าไปเขาดาวที่อื่นนะคะ เนี่ยค่ะบรรยากาศของเรานะคะ ก่อนอื่นก็ต้องขอสวัสดีปีใหม่นะคะ กับเพื่อนๆ FC และก็ทุกๆคนนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆค่ะ วันนี้นะคะวันก็ได้ทำข้าวผัดกุ้งนะคะ เมนูเดิมๆค่ะ แล้วก็ยำมาม่านะคะ อันนี้ค่ะก็คือเมนูรองท้องก็จะเป็นสุกี้นี่นะคะ ทอด แล้วก็ใบฟักยอดฟักทองนะคะ ผัด อันนี้ก็จะเป็นขนมปัง ทาด้วยไอครีมนะคะ เป็นเมนูรองท้อง อันนี้เป็นพวกสลัดนะคะ เอามาก่อน เมนูเพื่อสุขภาพค่ะ ของคนอิตาเลียน นี่ค่ะเมนูรองท้อง แล้วก็พวกผักกาดนะคะ ผัดใส่พวกมะกอกนะคะ เมนูของเรานี่เริ่มทานแล้วมาค่ะทุกคน มาทานด้วยกันค่ะ เมนูอิตาเลียน เมนูง่ายๆค่ะ เมนูรองท้อง ก่อนที่จะทานเมนูหนักค่ะ เราก็จะมาเคาน์ดาวน์กันที่นี่นะคะ จนถึงเที่ยงคืน แล้วก็จะมีปาร์ตี้กันหน่อยนะคะ ก็มีการละเล่นนิดๆหน่อยๆ คุณย่าทวด ก็ยังแข็งแรงดีนะคะ แล้วก็กินได้ทุกอย่างด้วย อันนี้กำลังชิมนะคะ ข้าวผัดหวานที่ทำมานะคะ คุณย่าทวด นี่ค่ะบ้านคุณป้าเดียนาอยู่2คนนะคะ บ้านหลังใหญ่มาก นี่ก็คือเมนูของหวานนะคะ ก็หลังจากที่เราทานข้าวเสร็จให้มันย่อยนิดนึง ก็จะมีพวกถั่วพวกผลไม้นะคะ อยู่อีกฝั่งหนึ่ง คือทางนี้เขาจะกินเยอะมากๆนะคะ ช่วงเทศกาลก็จะมีแฮมพวกนี้นะคะ ตัดไว้ ใครอยากกินก็มาหยิบกินนะคะ เครื่องดื่มก็มีเต็มเลยค่ะ ช่วงเทศกาลกินก็คือกินจริงๆค่ะ อันนี้ก็คือเมนูของหวานนะ
Pasta sia.
นี่ค่ะ เป็นเมนูที่2นะคะ
Buonissimo,
Cosa dentro?
เหมือนเครปนะคะ บ้านเราใช้แป้งทอดแล้วก็ใส่ไส้ครีมนะคะ
Crespella, ora vediamo.
Ricotta?
ไอริส
Ricotta e
รส
pancetta, pancetta salmone.
ที่เป็นไส้ขาวๆนะคะชีสขาวๆริ
Salmone.
Salmone, salmone.
คอตตานะคะทุกคน คล้ายๆเต้าหู้สดบ้านเรา
Salmone.
ข้างในอร่อยมากเลย
Salmone.
แล้วก็มีแซลมอนผสมไปด้วย อร่อยมากค่ะเพราะว่า
Questo di farina fresca, vero sia?
แป้งเครปเนาะ
E fai panella.
Tipo crepe, crepe.
Fai come crepe. Ah, chi ha fatto?
นี่ทุกคนค่ะ
Bravo! Brava zia.
วันนี้เมนูอร่อย มากค่ะ
Quando buono io si impara.
มาซิโมก็ชอบกิน
Sì,
เมนูนี้มากๆเลยค่ะทุกคน
sì, ricotta, buonissimo.
นี่นะคะบรรยากาศ
E cosa
มีครอบครัวทางฝั่งอิตาลีนะคะทุกคน
E non bianca.
Io sa. Zia, io voglio, tu passare mia.
Finanza. La casa a prezzo
Io sì.
Quella a destra che tiene il coso per parcheggiare.
Oh, la casa
Ma ci vivono là?
Sì, la casa è Felice Sposa.
Ah, no, non se la vede, non se la
นี่ค่ะ ขนาดที่ผู้หญิงเสิร์ฟนะคะ ผู้ชายทุกคนนะคะเขาก็จะให้ทุกคนนั่งบนโต๊ะ จะได้เป็นระเบียบในการทานนะคะ อันนี้ก็พาสต้านะคะ แล้วก็ต่อด้วยยำมาม่าของหวานนะคะ ที่เอามาด้วย เพราะว่าเขาบอกว่านานแล้วไม่ได้กินนะคะ ก็เลยต้องทำนะคะ เพราะว่าเขาขอมาแล้วก็ข้าวผัดนะคะข้าวผัดกุ้ง ถ้าเขาไม่ขอมาก็คือไม่ได้ทำนะคะ ก็คือไม่ต้องทำคือเขาอยากกินนะคะ ถึงต้องทำมาให้เขากิน ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยทำอาหารแล้วค่ะทุกคนค่ะ นี่ ทุกคนก็กินกันหมดนะคะ รอเมนูนี้นะคะ คุณลุงมาเทลชอบยำมากๆมากๆเลย ผู้ชายที่กินนะคะ ก็จะมีลุงมาเทลแล้วก็มัสซิโมนะคะ ที่กิน เผ็ดก็กินค่ะยำมาม่ามัสซิโมนะคะ เป็นไทยไปแล้วค่ะ ชอบมากๆเลยค่ะ เมนูมาม่าเหมือนเด็กๆบ้านเราเลย นี่คุณย่าตักแล้วตักอีกนะคะ คุณย่าก็ชอบกินย่าทวดด้วยผู้หญิงนะคะ กินทุกคนเลย อาหารไทยเพราะรสชาติเนาะมันจัดจ้าน มันเผ็ดถึงรสนะคะ มันเข้าเส้นมันรสชาติมันโอเคนะคะ ทุกคน จากคนอิตาเลียนเขาชอบกินจืดๆเนาะเค็มก็จะเป็นพวกชีสพวกแฮมนะคะ มาเจอเมนูไทยเข้าไปได้ครบทุกรสเลย ส่วนพวกผู้หญิงนะคะ ก็จะเป็นคนเสิร์ฟนะคะ คุณแม่ย่าวานนะคะ แล้วก็ป้าเดียนาก็จะเสิร์ฟ ผู้หญิงส่วนมากก็จะเสิร์ฟนะคะ ให้โต๊ะให้กับพวกผู้ชายนะคะ แม่บ้าน แม่ย่าตักเอาทุกอย่างเลยค่ะ ทั้งยำมาม่าแล้วก็ข้าวผัดนะคะ เมนูอุ่นท้องของแก แม่ย่าวานแกชินกับรสชาติที่วานทำแล้วนะคะ แกบอกว่าไปทานที่ร้านนะคะ จีนก็ไม่อร่อยเท่าที่วานทำนี่เพลงเริ่มมาแล้วนะคะ เริ่มออกรสได้กินอาหารไทยแล้วนะคะ ดีใจออกรสชาติเลยค่ะ ทุกคนค่ะ โชว์สเต็ปเลย <laughs> นี่แหละค่ะ คือครอบครัวของเรานะคะ ชอบความสนุกสนานนะคะ ที่นี่ของคนอิตาลี นี่กินแล้วก็นั่งคุยกันนิดหน่อยก็จะเมนูมาเรื่อยๆนะคะมีเมนูมาเรื่อยๆ จนถึงเที่ยงคืนนะคะ ตอนนี้ก็3 ทุ่ม เราก็จะกินตลอดไปเรื่อยๆ แบบนี้นะคะ คุณป้าเดียนาก็ตักแล้วตักอีกนะคะ คือยำมาม่านะคะ แกชอบรสชาติ เหมือนคุณย่าหวานเลย ถ้าทำอาหารไทยหน่อยแกก็ต้องขอชิมด้วย นี่ค่ะเป็นปีแรก ที่วานได้มาบ้านคุณป้านะคะ จากหลังที่เริ่มเป็นโควิดนะคะ ทุกคน นี่แหละเพิ่งได้มาเจอบ้านหลังเบ้อเริ่มเลยค่ะที่อยู่กันแค่สองคน
Nonnina buona. Buono. Buono?
คุณย่าทวดชอบอาหารไทยไหมแกบอกว่าชอบอร่อยอร่อยอร่อย คุณ
Cosa mangiate? Riso?
แกน่ารักมาก
Vuoi ancora? Vuoi ancora?
Vabbè.
Vuoi ancora? Vuoi riso ancora?
หลังจากกินอาหารเสร็จนะคะ ก็ยืนให้มันย่อยหน่อยค่ะ ก็ร้องเพลงตามทีวีนะคะ ที่เขาจะเปิดแต่ละช่องนะคะ เขาจะเปิดคอนเสิร์ตแต่ละช่อง นี่นะคะ ครอบครัวของเราก็จะร้องเพลงแบบนี้นะคะ ชอบความสนุกสนาน ครอบครัวของสามีหวานนะคะ สนุกสนานมากเลยค่ะ คืนเขาดาวน์นะคะทุกคน เพราะมันที่บ้านของคุณป้านะคะ มันเป็นที่กว้างบ้านเขาหลังใหญ่มากเลย มันก็เลยมีพื้นที่นะคะ ให้เราเต้น ให้เราขยับหน่อย นี่แจล่าก็กับคุณป้านะคะ <laughs> ถ้ามาอยู่ด้วยกันรวมกันนะคะ ก็จะสนุกแบบนี้ค่ะทุกคน สนุกจนไปถึงเที่ยงคืนค่ะ ถ้าอยู่กับกลุ่มนี้นะคะ ไม่มีซีเรียสนะคะ ถ้ามาบ้านนี้ สนุกสนานค่ะทุกคน <laughs> สนุกไปด้วยกันค่ะทุกคนค่ะ เป็นปีใหม่ที่มีความสุขมากๆเลยค่ะ ทุกคนมีความสนุกสนานให้ความร่วมมือ แล้วก็มาจอยกันนี่ค่ะ จากเพลงช้าก็มากระโดดโลดเต้นนะคะ หลังจากที่ผ่าตัดไหมคะคุณป้าเดียนากับป้ามีนานะคะ นี่ ได้มาปลดปล่อยสักที นี่เริ่มแล้วค่ะ จากสองเพิ่มเป็นสามไม่รู้ว่าไปโดนตัวไหนมานะคะ ดีด <laughs> ดีดไม่หยุดค่ะทุกคน <laughs> ปลดปล่อยค่ะ เป็นคืนที่มีความสุขมากเลยค่ะ ปีใหม่นี้ สนุกสนานค่ะทุกคนค่ะ มาค่ะ มาร่วมแจมด้วยกันค่ะทุกคน ใครไม่เคยเห็นเจล่าเต้นนะคะ นี่ก็มาเห็นเต็มตาเลยค่ะทุกคนค่ะ นี่ สนุกสนานดูค่ะ ทุกคนคงอยากรู้นะคะว่าเป็นเพลงอะไร เป็นเพลงของอิตาเลียนนะคะ เพลงเร็วๆของคนอิตาเลียน เรามาดูนอกระเบียงกันบ้างค่ะ นอกบ้านบ้าง เงียบมากเลยค่ะถนน เพราะว่าทุกคนก็ประจำอยู่บ้านนะคะ บ้านใครบ้านมันนะคะ ก็จัดปาร์ตี้บ้านใครบ้านมันนะคะ ดูถนนจะเงียบมากเลยข้างล่างนะคะ เราอยู่ชั้น 6 นะคะ บ้านของคุณป้า เดี๋ยวเราจะมาดูตอนเขาจุดพลุนะคะ ตอนเที่ยงคืน ตอนนี้ก็ประมาณ 5 ทุ่มนะคะ ยังไม่ถึงเที่ยงคืน เราก็เลยออกมาดูลาดเลาก่อน ดูบรรยากาศค่ะ เงียบสงบมากๆเลยค่ะ ตอนนี้ บรรยาก นี่มาต่อด้วยเพลงค่ะ เอาอีกแล้วค่ะ ดูเพลงนี่ เราก็จะมา วันไม่ร้องเพลงกับเขาไม่เป็นหรอกค่ะ ก็โยกเยกตามจังหวะเขานะคะ เขาพาโยกเยกตามจังหวะก็โยกเยกไปตามเขา นี่คุณลุง นี่ แล้วก็มาเปิดเครื่องดื่ม อ๋อ ไปตรงพลุนะคะ จะไปจุดข้างนอก เอาไปจุดอยู่ข้างนอกนะคะพลุ ลูกคุณป้าเดียนานะคะ ก็เลยเอามาให้ดูว่าทำยังไง นี่ เดี๋ยวเราก็จะนับส่งท้ายปีเก่าไปด้วยกันค่ะ แล้วก็เต้นต่อนะคะ หลังจากที่กินค่ะ ก็จะมีการออกกำลังกายแบบนี้นะคะ เต้นสนุกสนานแบบนี้นะคะ บ้านเราสามารถมีคอนเสิร์ตได้ทุกที่นะคะ สนุกสนานได้ทุกที่ ถ้าได้ยินเสียงเพลงนะคะ คนอิตาเลียนทางใต้นะคะ จะชอบความสนุกสนานมากๆเลยค่ะ เวลาเขากินเขากินเยอะจริงๆค่ะ เล่นก็เล่นนะคะ ทำงานก็คือทำงาน ทางอิตาลีใต้เขาจะรักครอบครัวมากเลยค่ะ นี่ค่ะ เราก็จะเดินต่อแถวกันนะคะ เหมือนเป็นงูเลยค่ะ แล้วก็ตามเต้นไปตามจังหวะนะคะ ของเพลง ก็จะไปเรื่อยๆแบบนี้นะคะ ทุกคนค่ะ <laughs> คุณแม่ยาวานอยู่ในครัวนี่นะคะ เราออกเหมือนเราไปเรียกเลยค่ะ คนมาต่อแถวมันจะได้ยาวๆเพิ่มขึ้นนะคะ <laughs> นี่ค่ะ ออกมาข้างนอก ประตูเข้าได้ทุกที่ทุกทางเลยค่ะ ทุกคนค่ะ นี่เข้าฝั่งหนึ่ง ออกฝั่งหนึ่งเข้าฝั่งหนึ่งนะคะ ก็กลับมา นับย้อนหลังนะคะ ทุกคนค่ะ เขาดาว นี่คุณย่าทวดง่วงนะคะ ไปนอนอยู่ที่โซฟาแล้ว นี่ก็จะเป็นเมนูนะคะ หลังจากเรายืดเส้นยืดสายกับการเต้นแล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเมนูปลาหมึกยัดไส้นะคะ ทุกคนค่ะ ปลาหมึกยัดไส้ขนมปังนะคะ ขนมปังปั่น แล้วก็มีเม็ดเล็กๆนะคะ มันเป็นออกขมๆหน่อย แล้วก็มีผักอยู่ข้างใน อันนี้ลูกคุณป้าเดียนาเป็นคนทำนะคะ แล้วก็แฟนเขา แต่ละคนนะคะ ก็แบกแต่ละเมนูค่ะ มากินด้วยกัน บรรยากาศนะคะ ต่อด้วยมาเต้นเพลงต่อค่ะทุกคนค่ะ หลังจากกินแล้วนะคะ ก็มาเต้นต่อให้มันย่อยนะคะ แจล่าก็เต็มที่เลยแจล่า วันนี้มีคนเต้นด้วย แล้วไม่ต้องไปดิสโก้เทคค่ะทุกคนค่ะ มาที่บ้านนี้ก็สนุกได้ค่ะ เพลงสนุกสนุก ดูแจล่าไปโดนตัวไหนมา <laughs> ทุกคนดู <laughs> คนสวยๆ วันก็แซวเขาเล่นนะคะ ไอ้แจล่าเธอไปโดนตัวไหนมา <laughs> ซักกระแหนง <laughs> ดูค่ะทุกคน ดูตลกตลกไปด้วยกันนะคะ ทุกคนค่ะ ดูสนุกสนุกไปด้วยกัน ดูทุกคนแต่ละคนไปโดนตัวไหนมา โดนตัวเด็ดๆทั้งนั้นเลยดูค่ะ ดีด ไม่มีแผ่วค่ะทุกคนค่ะ ดูให้เป็นสนุกนะคะ ให้มันสนุกสนานนะคะ ต้อนรับปีใหม่นะคะ เอาวิดีโอเก็บตกนะคะ สาวๆอิตาเลียนมาเต้นโชว์นะคะ ให้ทุกคนดู ความสนุกของคนอิตาเลียนนะคะ ทุกคน วานก็ถ่ายวิดีโอนะคะ เก็บภาพนะคะ มาฝากครอบครัวนี้นะคะ เขาไม่ได้ห้ามนะคะ ว่าไม่ต้องถ่ายวิดีโอ เพราะว่าเขาให้ความร่วมมือหมดนะคะ ญาติของวานเขาไม่ว่านะคะ วานสามารถทำวิดีโอได้ค่ะ ทุกคนค่ะ ทุกคนให้ความร่วมมือ เวลาวานจับกล้องขึ้นนะเขาก็จะวิ่งมา ก็ถ่ายตามสบายเลย เพราะว่าเขาบอกว่าวานเป็นคนในครอบครัวนะคะ นี่ค่ะ ออกกำลังกายเสร็จแล้วก็มากินต่อค่ะ
Insieme al nostro regista Luigi Antonini fare l'inquadratura proprio
คุณป้าเอ้ยคุณลุงมาเทลเอามานะคะ ก็มาอบที่นี่ กินนะคะ เราก็จะมาเล่นนะคะ เล่นเกมนะคะ bambola นะคะ ตามหมายเลข ต่อด้วยของหวานค่ะทุกคน นี่ของหวานปีใหม่ของคนอิตาเลียนนะคะ ไส้ช็อกโกแลต ไส้ถั่วนะคะ หลังจากกินเสร็จก็ย่อยอีกค่ะ ก็ไปย่อยไปเต้นไปย่อย นี่ แล้วเราก็จะมานับย้อนหลังนะคะ ส่งท้ายปีเก่าไปด้วยกันค่ะ นี่กำลังร้องเพลงนะคะ คุณป้ามีนาก็สนุกสนานแต่ละคู่ ทุกคนที่มาวันนี้นะคะ ก็มีแต่ญาติพี่น้องกันหมดทุกคนเลยนะคะ ทุกคนค่ะ นี่มีแต่ญาติทั้งนั้นเลย ญาติพี่น้องกันทุกคนเลยค่ะ มา กระโดดโลดเต้นต่อค่ะ สนุกสนุกไปด้วยกันค่ะทุกคน คุณย่าก็ปวดขาก็อยากเต้นกับเขาด้วย ปล่อยเต็มที่นะคะ วานก็กระโดดโลดเต้นกับเขาเหมือนกัน แต่ก็ต้องถือกล้องไว้ด้วย ไม่มีใครช่วยถือกล้องนะคะ ก็เลยเอาบรรยากาศมาฝากทุกคนนะคะ สนุกสนุกไปด้วยกันค่ะทุกคน ม่วนๆค่ะ จะส่งท้ายปีแล้วนะคะทุกคน แล้วเขาก็เต้นตามทีวีนะคะ ที่มีคอนเสิร์ตอยู่ทุกช่องนะคะ เพราะว่าที่นี่นะคะ ทุกช่องเลยเขาจะเปิดนะคะ ดูคอนเสิร์ต นี่ค่ะกำลังนับค่ะ ย้อนหลัง แล้วก็จะ ทักทายนะคะ ก็ให้ทุกคนมีความสุขนะคะ วันนี้ก็ขอเก็บภาพบรรยากาศนะคะ ส่งท้ายปีเก่านะคะ มาฝากทุกคนนะคะ เราเจอกันคลิปหน้านะคะ ก็ขอบคุณทุกคนเช่นเคย แล้วก็สวัสดีปีใหม่อีกครั้งนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆค่ะ สวัสดีแล้วก็ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ
Ragazzi, prima
สุดท้ายก็จะเป็นเมนูของหวานอีกแล้วนะคะ นี่กับผลไม้ที่เตรียมไว้นะคะ ใครอยากกินก็มากินได้นะคะ เขาก็จะจัดไว้ที่โต๊ะแบบนี้
Sì.
เมนูที่ขาดไม่ได้ก็เป็นตัวนี้นะคะ เลขเกียวนะคะไอ้ตัว
Allora, Diana, tu le vuoi un pochino?
ที่ต้องมีนะคะในช่วงเทศกาลปีใหม่นะคะสำหรับ good luck นะคะ ทุกคนให้ทุกคนมีโชคดีนะคะ มีหมูข้างในแล้วก็มีถั่วล้อมรอบ
Mamma mia, la Coca-Cola
เหมือนกับว่ามีเงินล้อมรอบนะคะทุกคน
È fortissima.
สวัสดีค่ะ
Gera.
Hello.
Oh mamma, te lo vuoi mangiare tu? Io
Mamma mia.
No.
Aspetta, sto bollendo.